สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอพี่มดช่อง MOD MOM WOW นะคะ คลิปนี้พี่มดจะมาแชร์ประสบการณ์ตรงติดโควิดในอเมริกา วันนี้ครบ 7 วันแล้วที่พี่มดติดโควิดนะคะ ก็อยากจะมาแชร์ให้ฟังว่ามีอาการเป็นอย่างไร ไปตรวจโควิดที่ไหน ไปหาหมอหรือเปล่า รักษายังไง แล้วไปติดโควิดที่ไหนติดมาได้ยังไงนะ แล้วก็ ก่อนอื่นจะต้องกราบขอบพระคุณเพื่อนพ่อแม่พี่น้องทุกคนที่ส่งความห่วงใยส่งกำลังใจมาให้ในคอมเมนต์ในช่อง YouTube แล้วก็ ใน Facebook แล้วก็มาทาง Inbox หลายๆทางนะคะ ก็ ขอบพระคุณมากๆค่ะที่ ทักถามไถ่ อาการกันมานะคะ แล้วก็ถ้าเกิดคลิปนี้พี่มดพูดจาวกไปวนมาหรือพูดไม่รู้เรื่องจะต้องขออภัยไว้ล่วงหน้าเลยนะคะ ก็อาการดีขึ้นแล้วแต่ก็ยังมีความรู้สึกยังไม่เต็มร้อยเท่าไหร่นะ ก็ จะบอกทุกคนว่าไปติดโควิดมาจากที่โรงเรียน พี่มดทำงานที่โรงเรียนนะ แล้วก็มีเด็กตั้งแต่ เด็กอนุบาลจนถึงเด็กป.5 เนี่ย เด็กมันก็เยอะ แล้วมันมีอาทิตย์ที่แล้วเป็น วันศุกร์เป็นวันแรกที่พี่มดมีอาการ แล้ววันนี้ก็เป็นครบ7วันผ่านไป7วันเป็นวันศุกร์นะที่พี่มดอัดคลิปวันนี้ วันศุกร์ที่แล้วเนี่ยที่พี่มดอัดคลิปเกี่ยวกับวีซ่าบูเลตินเนี่ยอาการมันก็เริ่มมาแล้วแหละเพียงแต่พี่มดไม่รู้หรอกว่าพี่มดติดโควิด เพราะว่าแบบมันมาจากแบบมึนๆงงๆแล้วก็แบบอากาศเขาเรียกว่า ร่างกายแบบรู้สึกตัวเย็นหนาวสั่นบอกไม่ถูกนะ ส่วนตัวแล้วเนี่ยพี่มดฉีดโควิดวัคซีนนะคะฉีด เรียกว่าล่าสุดเข็มล่าสุดเนี่ยตั้งแต่ เดือนเมษาปี 2021 ก็คือปีที่แล้วก็พูดง่ายๆว่าก็ครบปีไปแล้ว แล้วพี่มดเนี่ยไม่ได้ฉีด booster มดไม่ได้ฉีด booster นะ <laughs> แล้วก็ มั่นใจว่าที่ติดเนี่ยเพราะว่ามันมี ติดมาที่รู้ว่าติดมาจากที่โรงเรียนเพราะว่าเมื่ออาทิตย์ก่อนหน้านี้ที่ทำงานใช่ไหมคะมันมีแบบว่าจำไม่ได้แล้ววันอังคารหรือวันพุธอะไรประมาณนั้นน่ะ พาเด็กๆออกไป recess เอาเป็น outdoor recess ไปเล่นที่สนามเด็กเล่นเนี่ยมันเป็นเด็กแบบทั้งคลาสเลยอ่ะจำไม่ได้แล้วว่าเป็นเด็กป.1 หรือว่าอะไรนะ เด็กแบบเกือบ100คนน่ะ เราก็ไปเป็นแบบ supervisor อยู่ตรงแบบใน recess ต้องไปดูเด็กอะ แล้วทีนี้เนี่ยถ้าเกิดว่า ช่วงที่แบบ on duty อย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าเด็กบางคนแบบว่าอยากจะเข้าห้องน้ำหรือวิ่งหกล้มเจ็บตัวหรือว่าอะไรเนี่ยเขาก็จะวิ่งมาหาเราเราก็จะคอยดูแลเขาแล้วปรากฏว่ามันมีอยู่ ตอนแบบช่วงหนึ่งอะ จะบอกว่าช่วงนี้เด็กๆเนี่ยเขาไม่ค่อยใส่แมสกันแล้วนะคะทุกคนคือที่โรงเรียนเนี่ยหรือที่รัฐอิลลินอยส์เนี่ยเขายกเลิกกฎเกณฑ์การใส่แมสกันแล้วแต่ว่าใครยังอยากจะใส่อยู่ก็ได้ถ้าเกิดว่าใครไม่ใส่เนี่ยก็ไม่เป็นไรแล้วส่วนตัวพี่มดเนี่ยพี่มดทำงานที่โรงเรียนเนี่ยพี่มดยังใส่อยู่นะพี่มดยังแบบป้องกันตัวเองอยู่เพราะว่าพี่มดยังไม่ค่อย trust นะทุกคน ก็แต่ว่าพอช่วงเวลาเราไปอยู่ข้างนอก outdoor เนี่ยเราก็อยากจะมีช่วงเขาเรียกว่าเป็น mask break อ่ะเราก็จะแบบเอาหน้ากากลงบ้างสูดลมสูดหายใจแบบโดนแดดโดนลมบ้างอะไรบ้างแต่มันก็จะมีจังหวะหนึ่งที่เหมือนกับว่า มีเด็กแบบ 3-4 คนอะไรเงี้ยลุมวิ่งเข้ามาหาเราอะไรเงี้ยเหมือนกับฟ้องแหละว่าคนนั้นแบบผลักเขาอย่างนี้คนนี้ผลักเขาอะไรอย่างเงี้ยแบบมันจะมีอะเด็กๆมันค่อนข้างวุ่นวายแล้วมันก็เป็นจังหวะที่แบบว่าเด็กเขาไม่ใส่แมสกันแล้วมันเป็นจังหวะที่พี่มดเอาแมสลงอยู่แล้วด้วยเงี้ยพี่มดก็แบบว่า ก็แบบฟังเด็กๆแล้วปรากฏว่าลมมันแรงมากอะพี่มดไม่รู้พี่มดรู้สึกว่ามันมีน้ำคิดว่าเป็นน้ำลายแหละมันมาโดนปากเราแบบมาแบบจึ๊กเบ้อเร่อ นึกสภาพแบบเด็กๆ 4-5 คนแย่งกันคุยแย่งกันเถียงพี่มดแล้วอยู่ข้างนอกลมมันแรงอ่ะพี่มดไม่รู้หรอกใครเป็นใครน้ำลายใครอะไรอย่างเงี้ยมาแปะที่ปากปุ๊บแล้วพี่มดก็แบบเป็นจังหวะที่แบบฟังเขาแล้วพูดไปแล้วแบบเหมือนแบบมันเข้าปากเราอะทุกคนพี่มดก็แบบปาดไปแล้วพี่มดก็โอ้ตายละแบบ ก็หวังว่าจะไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ยคือผ่านไป 2-3 วันเราก็ลืมไปแล้วแหละแต่พอแบบกลับมานั่งนึกว่าแบบเราติดโควิดได้ยังไงมันเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ย คิดว่าจุดนั้นน่ะมันเดาเอานะมันอาจจะเป็นที่มาที่ทำให้เราเนี่ยติดตามปกติพี่มดจะระวังตัวมากเลยนะคะทุกคนเวลาพี่มดเข้าใกล้เด็กๆเนี่ยพี่มดจะแบบใส่แมสเอาแมสขึ้นตลอดเวลาแต่วันนั้นน่ะแบบจริงๆแล้วแบบพลาดมากๆเลยเหมือนกับแบบว่า เวลาที่เราพูดกับเราคุยกับเด็กปุ๊บแล้วเนี่ยเราบางครั้งเนี่ยเขาแบบฟังเราไม่ชัดเจนฟังไม่เข้าใจบางครั้งพี่มดจะเอาแมสลงมาเพื่อที่แบบเวลาเราพูดเราสื่อสารกับเขาเนี่ยเขาจะได้เข้าใจเรามากขึ้น มันก็เลยเป็นความซวยณตอนนั้น ทีนี้จะเล่าให้ฟังว่าพี่มดน่ะรู้ตัวได้ยังไงว่าเป็นโควิดก็คือว่าเข้าไป checklist นะเข้าไปดูโควิด checker เลยอะแล้วคนนี้เนี่ยแบบเฮ้ยพอเรารู้ว่าอาการเรามาครบเนี่ย เราก็แบบว่าเอาเฮ้ยมันน่าจะใช่แล้วแหละทีแรกไม่แน่ใจใช่ไหมเพราะเห็นตัวเองแบบไม่ได้ว่าตัวร้อนไม่ได้มีไข้อะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวพี่มดขึ้นให้ดูนะคะว่าไอ้ checklist โควิดเนี่ยถ้าเกิดว่าเผื่อนะคะถ้าเกิดว่าใครเนี่ยมีอาการทั้งหมดที่กล่าวมาหรือมีอาการบางอย่างที่กล่าวมาทั้งหมดนี้เนี่ยนะคะให้สงสัยตัวเองไว้ได้เลยว่าตัวเองติดโควิดแน่นอนนะ เดี๋ยวจะบอกคำศัพท์ไปด้วยเลยละกันว่าเนี่ยไอโควิด-19 เนี่ยใช่ไหมมันจะมี fever หรือว่า chill fever นี่ก็คือแบบว่าเป็นไข้ตัวร้อน แต่พี่มดไม่ได้ตัวร้อน แต่พี่มด chill ไง chill ก็คือเป็นอาการแบบหนาวสั่นนะ แล้วก็มีไอ พี่มดไอด้วยแบบเจ็บคอ แล้วแต่ว่าสิ่งที่พี่มดไม่มีใน list นี่ก็คือว่า ไม่ได้ว่าหายใจขัดหรือหายใจไม่ออกหรือว่าเจ็บหน้าอกอันนั้นพี่มดไม่มีนะ แล้วก็ fatigue fatigue ก็คือแบบเหนื่อยเพลียง่วงแบบหมดแรงไม่มีแรงแบบหมดแรงจริงๆนะทุกคนแบบว่าไม่อยากจะกระดิกตัวนะ แล้วก็ไอ้ muscle body ache เนี่ยพี่มดเป็นปวดเมื่อยเนื้อตัวปวดเมื่อยเขาเรียกว่ากล้ามเนื้อแบบโดนตัวอะไรแบบนี้แบบรู้สึกมันเจ็บไปหมดเลยนะ แล้วก็มีปวดหัวใช่แล้วพี่มดก็แบบว่าไอ้ loss of taste or smell เนี่ย loss จริงๆนะทุกคนเพราะว่า แทบจะแบบไม่ได้กลิ่นอะ จะบอกว่าไม่ได้กลิ่นแต่แบบ loss of smell ของพี่มดเนี่ยนะที่นี่เหมือนกับว่า กลิ่นมันจะ sensitive อะแล้วก็สมมติว่าอย่างถ้าเกิดไปเจอ สมมติอย่างเราเวลาเราอาบน้ำเนี่ยบางทีเราต้องได้กลิ่นสบู่ของตัวเองใช่ป่ะแบบสบู่มันก็ไม่ค่อยได้กลิ่นว่ะ แล้วก็ในกรณีของไอ้ taste เนี่ย taste พี่มดมันเพี้ยนน่ะมันเพี้ยนในที่นี้เนี่ยมันหมายความว่า ไม่ใช่ว่าพี่มดไม่ได้รสชาติแบบเปรี้ยวเค็มหวานอะไรนะมันได้แต่จะบอกว่าไอ้วันศุกร์วันแรกอะที่งงๆตัวเองที่เริ่มมีอาการป่วยนะเพราะว่าแบบทำลาบไก่กินแบบเป็นอาหารเย็นนะคะแต่แบบปกติแล้วอะพี่มดเป็นทำแบบเซียนลาบไก่เลยนะแบบเรารู้เราทำจนรู้ว่าปรุงอย่างนี้งี้ใส่งี้อร่อยปุ๊บแต่วันนั้นนะเป็นวันที่แบบปรุงยังไงก็ไม่อร่อยปรุงแม่งเดี๋ยวก็เปรี้ยวเค็มไปหวานไป เดี๋ยวก็ อะไรก็ไม่รู้อะสรุปแล้วคือมันขาดแบบรสอร่อยก็เลยเริ่มรู้สึกว่าแบบเฮ้ยแปลกๆเว้ยอะไรอย่างเงี้ยแล้วเสร็จแล้วนอกจากนี้เนี่ยพี่โมก็จะมีแบบมีเจ็บคอนะทุกคนแล้วก็ มีเขาเรียกว่า อะไรอะ เหมือนมีเสมหะไอมีเสมหะแล้วก็มีน้ำมูกบ้างแล้วก็รวมไปถึงแต่พี่มดไม่ได้มีอาเจียนไม่ได้อ้วกแตกนะแต่ว่าพอ3วันผ่านไปอ่ะพี่มดมีอาการแบบถ่ายเหลวพูดง่ายๆไม่ถึงกับขี้แตกนะแต่ว่าแบบปกติเป็นคนธาตุหนักธาตุแข็งแต่ว่า ตอนนี้แบบถ่ายเหลวมา7วันแล้วนะทุกคน พี่มดมีอาการที่บอกมาทั้งหมดเนี้ยนะแบบเป็นอยู่ประมาณแบบ3วันก็เลยแบบเริ่มเอะใจใช่ไหมก็เลยแบบว่าจะตรวจโควิดแล้วก็โชคดีที่ตอน ที่ ประธานาธิบดีไบเดนน่ะเขามีช่วงแจกไอ้โควิด test ส่งมาให้ที่บ้านฟรีใช่ไหมเนี่ยพี่มดก็ไปแบบไปลงชื่อไปขอเขาว่าเหมือนกันเนี่ยก็ได้ไอ้อันที่ตรวจอันเนี้ยมาฟรีนะเราก็เลยแบบว่าเลยลองเอามาใช้ข้างในมันก็จะเป็นแบบว่ามี kit น่ะมีไออุปกรณ์ให้ตรวจอะไรแบบนี้ทุกคนแล้วเราก็ทำตาม instruction มันก็เอาไอ้ไม้ ไปแหย่ๆจมูกใช่ไหมแล้วมันก็จะมี solution อะไรแบบนี้มาเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะมีแบบอีแผ่นตรวจเนี่ย ให้มาตรวจ แบบ10นาทีรู้ผลน่ะแล้วพอแบบระหว่าง10นาทีนั้นพี่มดแม่งก็โคตรลุ้นเลยแล้วปรากฏว่าพอตรวจเสร็จเนี่ยผลมันก็ออกมาเนี่ยมันก็จะมี2ขีดมีสีชมพูกับสีฟ้าเนี่ยสรุปแล้วเนี่ยตัวเองอ่ะติดโควิดอ่ะรู้ว่าตัวเองติดโควิดเป็นวันอาทิตย์พอวันอาทิตย์ปุ๊บเสร็จแล้วก็เลยแบบอีเมลหา supervisor text บอกเพื่อนร่วมงานอะไรอย่างเงี้ยว่าแบบไปทำงานไม่ได้แล้วที่ peak ไปกว่านั้นที่ซวยนะวันอาทิตย์น่ะ ลูกชายพี่มดน่ะ เริ่มมีอาการแบบหนักขึ้นมาจริงๆลูกเริ่มมีอาการแบบช่วงวันเสาร์แต่วันเสาร์ยังไม่ออกมากมาออกวันอาทิตย์วันอาทิตย์เนี่ยเป็นวันที่ลูกพี่มดแบบ ปวดหัวตัวร้อนมีไข้แล้วก็อ้วกแตกไม่พอขี้แตกด้วยน้องกินอะไรไม่ได้เลยแบบพี่มดก็แบบอ้าวมันก็ครบ3วันพอดีมันเป็นช่วงที่พี่มดก็ไม่รู้นะพี่มดก็แพร่เชื้อให้แบบให้ลูกไปเรียบร้อยแล้วเพราะแบบคือสนิทกับลูกมากแบบเราแบบ กอดๆหอมๆกันทั้งวันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบตอนนั้นน่ะวันอาทิตย์ที่ผ่านมาอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยนะ พี่โอมสามีเนี่ยยังไม่มีอาการนะยังรู้สึกยังแข็งแรงอยู่ยังอะไรอยู่แล้วที่ จะว่าโชคดีก็โชคดีโชคร้ายก็โชคร้ายโชคดีก็คือว่า พี่โอมจะต้องเดินทางวันจันทร์ที่แล้ววันจันทร์ที่ผ่านมาเนี่ยนะ ไปทำงานต่างรัฐแต่โชคดีที่พี่มดตรวจก่อนเพราะไม่อย่างนั้นนะคือเขาก็จะแบบ ไปป่วยที่ต่างรัฐแล้วก็ต้องไปกักตัวแล้วขึ้นเครื่องบินไม่ได้อะไรไม่รู้วุ่นวายกลับคือจะต้องกลับบ้านไม่ได้อะจะต้องกักตัวก่อนอะไรแบบนี้วันอาทิตย์ที่พี่มดตรวจแล้วมันเป็น positive ใช่ป่ะ ทีนี้เนี่ยพี่โอมสามีพี่มดอ่ะเขาจะต้องไปทำงานต่างรัฐใช่ไหมเขาก็เลยต้องไป cancel ตั๋ว cancel โรงแรม cancel เรียกว่ายกเลิกที่เช่ารถทุกสิ่งทุกอย่างก็คือค่อนข้างจะวุ่นวายอ่ะมัน bad timing มากๆแล้วก็สรุปแล้วนะตอนนี้เนี่ยก็คือกลายเป็นว่า ลูกก็ต้องหยุดโรงเรียนแม่หยุดงานคือหยุดงานทุกสิ่งทุกอย่างแล้วพอวันรุ่งขึ้นเนี่ย เราก็ไปตรวจโควิดกันที่ Walgreens แต่ว่าเราต้องจองล่วงหน้านะคะก็คือว่าทำเป็นออนไลน์เดี๋ยวพี่มดจะแปะลิงก์เอาไว้ให้ทุกคนแล้วกันเผื่อใครที่หาที่ตรวจโควิดฟรีนะ ก็สามารถที่จะไป ใส่ชื่อตัวเองเนี่ยเขาจะถามแบบชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิด สอบถามข้อมูลว่าเราฉีดวัคซีนหรือเปล่าฉีดครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่แล้วเขาก็จะถามลักษณะอาการของอาการแหละว่าเรามีอาการอะไรก็ที่พี่มดอธิบายไปเมื่อกี้ว่า มีปวดหัวตัวร้อนหรือว่ามีท้องเสียหรือว่าอยู่มีไออะไรอย่างเงี้ยคือเขาจะมีตรวจสอบอาการแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครที่มี insurance เนี่ยเขาก็จะถามข้อมูล insurance ของคุณด้วยส่วนถ้าเกิดว่าใครที่ไม่มี insurance ไม่มีประกันสุขภาพเนี่ยก็ไม่เป็นไรเช่นกันเราก็กรอกข้อมูลไปตามจริงพอกรอกข้อมูลไปปุ๊บเนี่ยทาง Walgreens เขาก็จะส่งอีเมลมา confirm แล้วทีนี้แหละเราก็จะเอาไอ้ใบ confirm ทางอีเมลเนี่ย ไปตามนัดหมาย พอวันที่ไปตรวจโควิดเนี่ยเราไม่ได้เข้าไปในตึกนะคะทุกคนเราไป drive thru คือก็ขับรถกันไป 3 คนพ่อแม่ลูก แล้วเสร็จแล้วเนี่ย ใน drive thru เนี่ยก็คือเหมือนเราไปรับยาที่ช่องรับยาแบบเป็น drive thru นะเขาก็จะส่งไอ้อุปกรณ์ตรวจมาให้แหละไอ้สำลีเอยอะไรเอยเสร็จแล้วเนี่ยก็ให้ใส่ลงไปในขวดไอ้ทุบๆเนี่ยขวดน้ำยาเนี่ยก็ทำกันนะ3คนพ่อแม่ลูกเสร็จแล้วเนี่ยมันเป็น PCR test มันใช้เวลาผลกว่าจะออกใน48 ชั่วโมงก็คือ 2 วันเต็มๆพี่มดไปตรวจวันจันทร์เนี่ยวันพุธเนี่ยก็ได้ผลนะคะแล้วผลน่ะ เขาก็จะส่งมาทางอีเมลเราก็จะใส่วันเดือนปีเกิดของเราไปเพื่อที่จะไป อ่านผลน่ะเนี่ยแล้วผลของพี่มดมันก็ขึ้นมาเป็น positive อันนี้สรุปแล้วเนี่ยติดโควิดกันทั้งบ้านพ่อแม่ลูกเป็นหมดเลยทีแรกตอนวันจันทร์เนาะที่ตรวจน่ะ สามีพี่มดน่ะเขายังไม่ได้มีอาการอะไรนะแต่พอวันอังคารน่ะวันรุ่งขึ้นแบบเขาเดี้ยงไปเลยอยู่ๆก็แบบว่าจากที่แบบ feel โอเคเนี่ยกลายเป็นแบบว่า ลุกไม่ขึ้นแบบหัวทิ่มไปเลยแล้วก็แบบ คือกินไม่ได้อะไรไม่ได้ก็แบบเป็นอาการเดียวกันหมดเลยแบบขี้แตกอะไรอย่างเงี้ย คือแต่ว่า สิ่งที่ พี่โอมสามีพี่มดเนี่ยเขาฉีดวัคซีนนะฉีดจอห์นสันจอห์นสันจอห์นสันเข็มเดียวใช่ไหมก็คือแบบว่าก็ฉีดประมาณปีที่แล้วเนี่ยฉีดหลังจากที่พี่มดเนี่ยจำไม่ได้ว่าเดือนเมษหรือว่าอะไรแต่ว่าลูกชายของพี่มดเนี่ย น้องไม่ได้ฉีดวัคซีนอะไรเลยเพราะฉะนั้นลูกชายพี่มดเนี่ยมันมีอาการต่างกันไปนิดนึงก็แบบเป็นไข้ตัวร้อนแต่จะบอกว่าลูกชายเนี่ย ตัวร้อนอยู่2วัน แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยด้วยความเป็นเด็กเนอะเขาฟื้นตัวเร็วมากแล้วมดไปหาหมอไหมพี่มดไม่ได้ไปหาหมอรักษาตัวยังไงซื้อยากินเองค่ะพี่มดกินยาอยู่2อย่างนะคะทุกคนพูดง่ายๆก็คือแบบว่ารักษาตามอาการพี่มดกินไทลีนอลตัวนี้แล้วพี่มดก็กินไอ้ มูซิเน็กนะเป็น มูซิเน็ก DM ที่มันจะช่วย เรื่องไอแล้วก็ขับเสมหะอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วก็มี congestion ก็คือถ้าเกิดว่าแบบ แน่นคัดจมูกหายใจไม่ออกอะไรประมาณเนี้ยนะแต่ว่าที่พี่มดยังโชคดีที่พี่มดไม่ได้มีอาการแบบ เขาเรียกว่าหายใจไม่ออกแน่นหน้าอกอะไรแบบเนี้ยคืออาการพี่มดไม่ได้ซีเวียขนาดนั้นเราก็รักษาตามอาการแล้วเวลาเด็กมีไอเจ็บคออะไรเงี้ยพี่มดดื่มน้ำอุ่นแบบดื่มน้ำอุ่นตลอดเวลาแล้วก็มี ชงชาขิงบ้างนะ แล้วก็พี่มดไม่มีนะไอยาสมุนไพรไทยฟ้าทลายโจรอะไรเงี้ยคือไม่มีที่บ้านไม่เคยมีนะก็กินยาฝรั่งมันนี่แหละแล้วก็รักษาไปตามอาการ มันก็ดีขึ้นมาของมันแบบเรื่อยๆ แล้ว พูดถึงเรื่องแบบกินข้าวอะไรเงี้ยกินข้าวไม่ค่อยลงหรอก แต่ว่า พอผ่านไปประมาณ 3-4 วันเนี่ยก็เริ่มมีกินข้าวได้อะแบบก็ทำข้าวต้มกินอะพูดง่ายๆแบบข้าวต้มไข่เจียวไข่ดาวแบบกินอะไรมั่วๆไปอะไรอย่างเงี้ยมาม่ายังกินเลยทุกคนแบบมันกินอะไรไม่ลงกินอะไรก็ไม่อร่อยอะไรเงี้ยก็เลยแบบกินให้มันแบบมีอะไรอยู่ในท้องมากกว่าอะไรอย่างเงี้ย แล้วถามว่าทำไมไม่ไปหาหมอไม่มีประกันสุขภาพหรอ คือส่วนตัวแล้วมีประกันสุขภาพ จ่ายค่าเบี้ยประกันแพงด้วย แต่ว่าไอ้ประกันสุขภาพของพี่มดมันมี deductible deductible ก็คือว่าคุณต้องจ่ายเงินไปก่อน สมมติว่า deductible ต่อคนของที่บ้านพี่มดเนี่ยมัน 3,000 เหรียญ คือจะต้องจ่าย 3,000 เหรียญไปเองก่อน แล้วพอจ่ายครบ 3,000 เหรียญเองหมดเมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ยทางบริษัทประกันเนี่ยเขาถึงจะเริ่มจ่ายให้เรา แล้วทีนี้เนี่ย ปีนี้มันพี่มดยังไม่ได้ไปหาหมออะไรยังไงเลย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าไปหาหมอนัดหมอเนี่ย หมอก็ต้องนัดนึกออกป่ะไม่ใช่ว่าแบบอยู่ๆอยากจะไปแล้วไปได้เลย แล้วเวลาไปหาหมอเนี่ยแล้วบอกเขาว่าหมอว่าโทรไปหาหมอแล้วบอกว่าเป็นโควิดเนี่ยเขาจะซักถามอาการเราก่อนเลย แล้วเขาก็จะให้เราเนี่ยรักษาไปตามอาการให้ซื้อยา over counter ยา over counter ก็คือไอ้ที่พี่มดโชว์ไปเมื่อกี้ นะ แต่ว่า ให้ไปemergency หรือว่าให้นัดมาเรียกว่าให้นัดหมอจริงๆเนี่ยก็ต่อเมื่อคุณมีอาการ severe severe คืออาการหนัก และไออาการหนักที่เขาหมายถึงเนี่ยมันจะมีอยู่ 4-5 อย่าง ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดว่าพี่มดเกิดแบบ แน่นหน้าอกหายใจไม่ออกมีอาการเจ็บหน้าอก นะ แล้วก็หายใจติดขัดอะไรอย่างเงี้ยแสดงว่าอาการมันลงปอดแล้วใช่ไหม ทีนี้พี่มดไม่มีอะไรพวกนี้พี่มดก็เลยไม่ได้ไปแล้วก็2เนี่ยถ้าเกิดว่าคุณแบบว่า กินไม่ได้นอนไม่หลับท้องเสียอ้วกแตกขี้แตกหนักมากหรือว่ามีไข้สูงหนักมากๆหรือว่าในกรณีที่เขาเรียกว่าตัวเราเนี่ยผิวเราแบบ ซีดเทาหรือว่าแบบ ปากหน้าตาเขียวๆช้ำๆม่วงๆอะไรแล้วเนี่ยเหมือนแบบขาดออกซิเจนอะไรประมาณนั้นนะอันนี้เนี่ยเขาให้รีบ call 911เลยหรือแม้แต่กระทั่งถ้าเกิดว่าเราไม่สามารถที่จะ stay awake อ่ะคือเหมือนกับว่านอนอ่อนเพลียนอนอ่อนเพลียทำยังไงก็ลุกไม่ขึ้นแล้วก็มีเขาเรียกว่ารู้สึก มี confusion แบบสติสตังแบบเหวอคุยไม่รู้เรื่องแล้วอะไรอย่างเงี้ยเหมือน pass out ตลอดเวลาอันนั้นน่ะคือ severe อันนั้นน่ะควรที่จะต้องแบบ ติดต่อหาหมอนะแต่คราวนี้เนี่ยพี่มดลูกแล้วก็สามีพี่มดเนี่ยอาการกับคล้ายๆกันคืออาการเราไม่ได้หนักเวอร์ขนาดนั้นเราก็เลย อยู่บ้านแล้วก็รักษาตัวเองค่ะเมื่อวัน2วันที่ผ่านมาพี่มดได้รับ text message มาในโทรศัพท์เลยนะคะมาจาก Illinois Department of Health เขาก็มีส่งลิงก์มาให้ เราเนี่ยเข้าไปดูวิธีการแนวทางปฏิบัติตัวหลังจากที่เราแบบติดโควิดแล้วเนี่ยพี่มดก็เข้าใจว่าทางเขาเก็บข้อมูลเราแหละเพื่อที่จะเป็นสถิตินะว่าใครมีจำนวนคนติดเท่าไหร่แล้วติดอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วก็เขาเก็บสถิติไปด้วยเพราะว่าอย่างในกรณีของพี่มดเนี่ยพี่มดก็ฉีดวัคซีนพอฉีดวัคซีนแล้วเนี่ยเขาก็จะเช็คเราแหละว่าไอ้พวกที่ฉีดวัคซีนแล้วมีอาการยังไงคนที่เกิดไม่ได้ฉีดวัคซีนแล้วติดโควิดแล้วอาการเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะ เขาก็บอกว่าถ้าเกิดในช่วง5วันที่รู้ว่า test positive อยู่ไม่ควรจะไปไหนเราก็ไม่ได้ไปหรอก แต่จริงๆแล้วเนี่ยไอ้วันที่5เนี่ยพี่มดก็มีไปนะเพราะว่าทางโรงเรียนน่ะ ส่งอีเมลมาให้ไปรับ School Material ของลูกเพราะว่าลูกจะต้องกักตัวที่บ้านแล้วก็เรียนออนไลน์ที่บ้าน พี่มดก็ไปเอาของไปเอาอุปกรณ์การเรียนของลูกน่ะแต่ว่าพอขับรถไปถึงที่โรงเรียนปุ๊บอะ พี่มดก็ไม่เข้าตึกนะพี่มดก็ ไปถึงพี่มดก็แบบไปบอกเขาแล้วเขาก็ออกมาเอาของมาให้อะไรแบบเนี้ย แล้ว ทางโรงเรียนก็บอกว่าพี่มดสามารถที่จะกลับไปทำงานได้วันจันทร์ที่จะถึงนี้ก็เหมือนกับ7วันน่ะผ่านไปแล้ว7น่าจะครบ10วันพอดีแหละถ้าเกิดนับจากศุกร์ที่แล้วครบอีกศุกร์แล้วก็ไปจันทร์เย่ ก็น่าจะแบบเกือบ10วันน่ะก็กลับไปทำงานได้ในขณะที่ลูกก็สามารถที่จะกลับไปเรียนหนังสือได้ในวันจันทร์ที่จะถึงนี้ แล้วทีนี้เนี่ยเราก็ยังจะต้อง ใส่แมสต่อไปอีก10วันคือถึงแม้ว่าเขาไม่สั่งให้ใส่แมสมดก็จะใส่แมสมดก็จะใส่แมสไปเรื่อยๆมันแบบป้องกันตัวเราเองแล้วก็ป้องกันคนอื่นด้วยนะเพราะพี่มดไม่แน่ใจว่านะตอนนี้เนี่ยตัวเราเนี่ยมันยังมีเชื้ออยู่หรือเปล่าคือมันไม่ได้เข้าใจว่ามันไม่ได้อยู่ในช่วงที่แพร่เชื้อแล้วเพราะอยู่ช่วงที่มันสเปรดได้มันจะเป็นช่วง3วันแรกอะไรแบบนี้ซึ่งมันก็จริงเลยเพราะว่าพี่มดเป็นก่อนวันศุกร์พอวันอาทิตย์เนี่ยลูกอาการมาวันอังคารสามีอาการตามมาอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นระลอกระลอกอะไรแบบนี้ไง ก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยระมัดระวังตัวกันไว้นะคะ โควิดมันอยู่กับเรา มันคงอยู่กับเราไปอีกนานเนี่ยแหละแล้วก็ให้เราระวังตัวกันดีๆนะใครที่ฉีดวัคซีนแล้วเนี่ยอาการมันก็จะไม่หนักเท่าคนที่ไม่ได้ฉีดวัคซีนนะอันนี้จากประสบการณ์ <coughs> ขออภัยค่ะทุกคน อันนี้คือ จากที่พี่มด คุยกับเพื่อนๆที่ติดโควิดหลายๆคนนะมีทั้งคนที่ฉีดวัคซีนแล้วก็มีทั้งคนที่ไม่ได้ฉีดที่รู้มาก็ว่าคนที่ฉีดวัคซีนเนี่ยก็จะมีอาการคล้ายๆพี่มดก็คือว่ามาไม่หนักมากไม่ได้ซีเวียอะไรมากมายส่วนคนที่ไม่ได้ฉีดวัคซีนเนี่ยแบบเป็นหนักเป็นโคตรหนักนะเป็นหนักถึงต้องไปหาหมออ่ะคือรักษาตัวเองที่บ้านไม่ได้อะไรแบบเนี้ย ก็เป็นห่วงทุกคนนะคะก็อยากให้ทุกคนรักษาเนื้อรักษาตัวเนาะ ความจริงเวลาที่เราเจ็บป่วยเนี่ยมันจะทำให้เรารู้เนอะว่าใครที่เป็นเพื่อนแท้ของเรานะ คือพี่มดก็ยังโชคดีนะ พี่มดก็มีแบบเพื่อนน่ารักน่ารักแบบ 2-3 คนที่แบบบ้านไม่ไกลกันเท่าไหร่เนี่ยเขาก็ offer help เขาก็แบบมาถามแหละ ว่าอยากจะมียากินหรือเปล่า อยากจะได้ grocery ไหมจะให้ทำกับข้าวไหมกินหรือเปล่า อะไรแบบเนี้ยเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะ แบบเราก็เออเอออย่างน้อยก็มีคนแบบว่าอยู่ใกล้ๆคอยห่วงใยถ้าเกิดว่าเราไม่มีใครจริงๆ อย่างน้อยเราก็มีเพื่อน คืออยู่ในต่างแดนเนี่ยเพื่อนแบบ หาเพื่อนดีๆ เพื่อนแท้สักคนสองคนเนี่ยมันก็สำคัญแล้วมันก็จำเป็นนะทุกคน คือ พี่มดก็ยังโชคดีที่ยังมีแบบมีลูกมีสามีอะไรเงี้ย ผลัดกันดูแลกันไปดูแลกันมาถึงแม้ว่าจะป่วยติดโควิดกันทั้งบ้าน แต่มันก็มีช่วงเวลาที่แบบว่าเราป่วยแล้วเขายังไม่ป่วย แล้วตอนนี้พอแบบเขาป่วยแล้วเราดีขึ้นมันก็วนไปวนมาดูแลกันอะไรอย่างเงี้ย ทีนี้พี่มดก็อยากจะแบบฝากไปถึงแบบเพื่อนพี่น้องที่แบบมาอยู่ในต่างประเทศคนเดียวแล้วอาจจะแบบไม่ได้มีพ่อแม่ญาติพี่น้องหรือเพื่อนฝูงอาจจะอยู่ไกลตัวเองอะไรอย่างเงี้ยก็อย่าลืมนะ พกยาสามัญประจำบ้านเอาไว้บ้าง แล้วก็ข้าวของเครื่องใช้อาหารอะไรอย่างเงี้ยให้มันมีติดบ้านเอาไว้เนอะจะได้ไม่ขาดเวลาที่เราไม่มีใครดูแลอะไรอย่างเงี้ยอย่างน้อยเราก็ต้องดูแลตัวเองแล้วก็ต้องพึ่งพาตัวเองให้ได้มากๆที่สุดนะคะทุกคน ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่มารับชมคลิปนี้ขอบคุณทุกๆกำลังใจด้วย พี่มดจริงๆเนี่ยก่อนหน้าที่จะติดโควิดเนี่ยพี่มดอัดคลิปเกี่ยวกับ DV Lottery คืออัดคลิปรวบรวมเอาไว้แล้วว่าถ้าเกิดว่าใครที่เป็นผู้โชคดีได้ DV Lottery เนี่ยต้องทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยแต่มันยังไม่มีแรงตัดต่อเอาเป็นว่าเนี่ยเดี๋ยวอีกวัน2วันเนี้ยพี่มดมีสติมีสมาธิแล้วเดี๋ยวพี่มดจะตัดต่อคลิปมา ให้ทุกคนชมต่อนะ รอติดตามกันนะจ๊ะ โอเคค่ะ ทุกคนรักษาเนื้อรักษาตัวนะ แล้วเราเจอกันใหม่ ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย